ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับวันนี้ก็ ขับรถออกมาสำรวจน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยค้อครับ โอ้เห็นสีน้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ขุ่นมาก ขับรถมาตั้งไกล <laughs> ถ้าแบบมีเรือออกไปอยู่ ลึกๆนี่น่าจะดำได้ครับแต่ว่า วันนี้ ไม่มีเรือ แล้วเราขับรถอ้อมดูฝั่งทางโน้นครับ เผื่อมีจุดให้ดำพอดำได้ ตอนนี้เราขับรถออกมา ฝั่งทางทิศตะวันตกของหนองนะครับมีจุดหนึ่งอยู่ แต่มองไม่เห็นครับว่าน้ำมันใสไหมเดี๋ยวเราแต่งตัวลงไปดู แถบนี้ถ้าไม่มีเราก็ อ้อมไปทางนู้นทางนู้น เดี๋ยวตามไปชม กันครับ จุดแรกของวันนี้ น้ำจะใสหรือน้ำจะขุ่น ไปครับ ภาวนาให้น้ำใสครับ
จุดแรกนะครับดูครับหน้าอ่างนะครับ โอ้ขุ่นมาก นี่ครับเราก็พยายามลอยไปเรื่อยๆครับเผื่อมีจุดใสนะครับ นี่ก็เป็นชั้นบนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดิ่งลงไปดูชั้นด้านล่างครับ ชั้นด้านล่างนี่ไม่รู้จะใสไหม เดี๋ยวเราดิ่งลงไปดูด้านล่างครับ ตอนนี้เราดำลงมาประมาณ4เมตร 4 เมตร 5 เมตรได้ครับ ขุ่นเหมือนกันครับ เป็นแบบนี้ก็ต้องย้ายหมายครับเดี๋ยวเรา ย้ายไปหาหมายที่2กันครับ
ขับรถอ้อมไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราอ้อมมา อยู่ฝั่งทาง ทิศตะวันตกฝั่งทางแก้มลิงเป็นห้วย เดี๋ยวเราลองดู แถวนี้ก่อน แล้วค่อยถ้าไม่มีเราก็จะดำเข้าไป นู่นลอยบุกป่าแหนลงไปลึกๆนู่น ไปครับไปชมใต้น้ำ หาไม้น้ำใสจะเจอไหมวันนี้หมายที่สอง
เดินลงมาน้ำไม่ลึกครับ ยังไม่ได้เปิดกล้องเลยปลาวิ่งเข้ามาหาครับ น่าจะเป็นปลาหลุมครับเพราะว่าเป็นตัวสีแดงๆครับ แล้วก็เชื่องมากครับ ทำท่าเหมือนจะตื่นครับต้องรีบยิงครับ นี่ก็เป็นแต้มแรกของวันนี้ครับ ปลานิลครับไซส์กำลังสวยๆครับประมาณไซส์โล ดูครับดำถัดมาโอ้น้ำใสมากครับ เสียดายมาเจอ ช่วงจะค่ำแล้วครับ โอ้น้ำใสมากเดี๋ยววันหลังเราต้องมาซ้ำครับหมายนี้ น้ำจุดนี้อยู่ประมาณเมตรกว่าๆครับเดินได้ครับ จังหวะนี้มีปลานิลครับวิ่งออกมาจากหลุมเลยครับตัวนี้ แล้วก็ลอยกลับไปที่หลุมครับ แต้มที่2ของวันนี้ครับ ปลามีแต่ไซส์ประมาณโลนึงครับ จังหวะนี้มองเห็นหลุมอยู่ด้านล่างครับ ดำลงไปนี่เจอลอยออกจากหลุมพอดีครับ ลอยออกไปหยุดดูแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ แต้มที่ 3 ของวันนี้ครับ เดี๋ยวเราตามต่อเลยครับ จังหวะนี้ดำมาเจออีกหลุมหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ แต้มที่ 4 ครับ ตัวนี้ก็ไซส์สวยครับ ประมาณเกือบ 2 โลครับตัวนี้ ตัวนี้ก็แต้มที่ 4 แล้วครับ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อครับ ยิ่งดำออกมาลึกน้ำยิ่งใสครับ แต่ว่าแหนขึ้นสูงครับ จังหวะนี้มาเจอปลานิลครับ ตัวนี้ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็แต้มที่ 5 ของวันนี้ครับ
ย้ายมาหมายที่ 3 ครับ เวลาก็เหลือน้อยแล้ว ข้างหน้าก็น้ำขุ่นหมดแล้ว ข้างหน้าดำไม่ได้ พอได้แต้มครับวันนี้ 5 แต้ม ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ สู้บรบือไม่ได้ เดี๋ยวเราลองขับรถอ้อมไปนี่อีก ถ้าไม่มีก็กลับ